วันนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2558 ครับ ก็มีงานปั่น Bike for Mom นะฮะ นี่อยู่แถว ข้าวต้มบางออนนะครับ ก็ รถติดฮะ ปั่นไม่ได้นะครับ คาดว่า ถึงน้ำพุ นะครับ ก็คงเต็มแล้วนะฮะ ไม่รู้จะ เข็นรถไปไหนต่อนะ เพราะว่าคาดว่าสถานีรถไฟ lampang เต็มละที่จอดรถนะครับ ก็นักปั่นเยอะเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูก็ นักปั่นมืออาชีพทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ อีกยาวฮะ แถวข้างหลังอีกยาวเลยนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าเรา จะเข็นรถไปถึงตรงไหน <laughs> ครับ นี่ก็ไม่รู้ถึงไหนเหมือนกัน โชคดีวันนี้แดดไม่ค่อยร้อน ไม่งั้นลมแดดจับเอานะครับ ก็ปั่นกัน 77 จังหวัดนะฮะ 77 จังหวัด ก็ที่กรุงเทพ ฟ้าชาย ก็นำปั่นนะฮะ ตั้งแต่บ่าย 3 โมงแล้ว เราก็จะไปกันหลายที่ครับ ตอนนี้ติดแงกเลยนะฮะ ที่จอดรถเต็มคนเยอะเกินนะฮะ ถ้าไป ที่กว้างๆ <laughs> ที่กว้างๆ เช่นสนามกีฬา แต่นั่นคือปลายทางของเรานะครับ ตอนนี้เรามาแวะกลางทางก่อน กลางทางแวะที่แรกก็คงจะเป็น สถานีรถไฟ แต่คาดว่ารองรับคน หลายพันไม่ได้นะครับ เห็นว่าจะเข้า Guinness Book รวมคนทั้งประเทศ Bike for Mom นะฮะ เนี่ยฮะ Bike for Mom นะครับ เสื้อ Bike for Mom นะฮะ เสื้อ Bike for Mom นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป สถานีรถไฟเสร็จแล้วก็จะลงไป สะพานดำ เลาะแม่น้ำวัง ขึ้นไปถึง สวนสาธารณะเขลางค์นครนะครับ หลังจากนั้น